วันนี้ย่าต้อยทดลองอีกแล้วนะคะ ทดลองขยายกวักมรกต เป็นวิธี ปักชำในดิน แล้วก็เอาใบปักชำแช่ในน้ำ ลองดูนะคะว่าอันไหนจะได้ผล มีหลายอย่างที่ทำไปแล้วก็ยังไม่เห็นผลนะคะ ลองดูนะคะว่าจะได้ผลสักแค่ไหน เนาะเดือนหนึ่งเนาะ ปกติเดือนหนึ่งถึงจะเห็นว่าเขาออกราก1 เดือน อันไหนที่เน่าก็เน่าไป อันไหนที่รอดก็ประมาณ1 เดือน ค่ะ ก็จะตัด เป็นใบๆไปค่ะ แล้วก็จะมี ส่วนของลำต้นนิดนึง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเอาไปแช่น้ำด้วยเนี่ย ก็คือเอาแต่ใบอย่างเดียว ลองดูนะคะ ย่าต้อยจะลองทำดูค่ะ เพราะยังไม่เคยทำเหมือนกันค่ะ พอดี ที่บ้านเนี่ยเขาปลูกจน ปลูกแล้วมันก็ขยายออกมาแล้วก็พอมันนานๆไปแล้วเขาก็ไม่ค่อยได้ดูแลเอาใจใส่ ดินก็ไม่ค่อยได้เพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงอะไรมันก็เลยไม่ค่อยสวยย่าต้อยก็เลยตัดส่วนหนึ่งเอามา ปักชำดูค่ะ เพราะว่า กวักมรกตไม่ค่อยชอบแสงแดด เขาชอบแสงแดดรำไร เพราะว่ามันจะเป็นพืช สำหรับที่จะฟอกอากาศได้นะคะ ปลูกในบ้านได้ ตั้งบนโต๊ะทำงานได้ ก็เลยลองเอามา ขยายพันธุ์ดูนะคะ ที่ทำไปเยอะๆเนี่ย เพราะว่าเผื่อเขาตายด้วยค่ะ เนาะ เราไม่ใช่ คนเก่ง แล้วก็ไม่ได้ทำประจำประจำ เพราะฉะนั้นก็ต้องเผื่อ <laughs> เขาตายบ้างค่ะ ได้ผลบ้างตายบ้างก็นะคะ ลองดูค่ะ อันไหนเราไม่เคยทำไม่เคยปลูกเราก็ต้องลองปลูกดู เพราะว่าจริงๆแล้วจะเป็นคนที่ชอบปลูกต้นไม้ แต่พื้นที่เราไม่เยอะ แล้วก็ที่เขาเรียกว่ามือไม่เย็น ปลูกแล้วมักจะตายค่ะ ตราบใดที่ยังมีความสุขก็ทำไปนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูผลกันค่ะ 1 เดือนเขาจะเหลือรอด เท่าไหร่นะคะ ค่ะ อันนี้มีต้นติดมานิดนึงค่ะ แล้วก็ชำไป ดินย่าต้อยจะใช้ดินอะไรนะ ผสมกันหลายๆอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ขุยมะพร้าว กาบมะพร้าว ละเอียดนะคะ แล้วก็พิสมอสค่ะ ผสมกันเยอะแยะเลยค่ะ มีดินด้วย เพราะว่าอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย เป็นเขาเรียกว่านะ ใบก้ามปูที่เขาขายทั่วๆไป ปรากฏว่าเคยเอามาปลูกแล้วมันดินมันแน่น ทำให้พืชตายได้เหมือนกัน ลองดูค่ะ 1 เดือนมาดูกันใหม่นะคะ